นึกว่ามีใจหนุ่มนักกล้ามจับสาวทุ่มลงพื้น ฉุนจีบไม่ติดแจ้งความตำรวจไม่จับให้จ่ายสองหมื่นบอกโดนทำร้ายน้อยไป วันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่เพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หกกันค่ะ ซึ่งเขาได้โพสต์คลิปที่บันทึกได้จากกล้องวงจรปิดของร้านกาแฟแห่งหนึ่งใกล้กับฟิตเนสย่านสุขุมวิทพบหนุ่มนักกล้ามอุ้มร่างสาวทุ่มลงพื้นจนกระเด็นเลยนะคะ โดยมีรายละเอียดระบุว่าไอ้ยักษ์มันห้าวทุ่มสาวจีน เจ้าหน้าที่ต้องให้ความเป็นธรรมกับน้องเขานะ ไม่งั้นจะเสียชื่อตำรวจไทย เตือนภัยฝากแชร์เยอะๆด้วยครับ เป็นบุคคลอันตราย ตอนนี้เขาหายิมเล่น แถวสุขุมวิทยิมไหนไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ พิจารณาเองนะครับว่าควรให้เป็นสมาชิกไหม เหตุเกิดที่ยิมสุขุมวิทห้าสิบหกจีบไม่ติดจับทุ่มแม่งเลย ที่นี่ประเทศไทย มึงจะจับใครทุ่มสุ่มสี่สุ่มแปดไม่ได้ คนจีน ผู้หญิงเป็นคนจีนได้แจ้งความแล้ว แต่ตำรวจบอกว่าโดนทำร้ายน้อยไป จบเคลียร์ที่ สองหมื่น แต่ตอนนี้ยังไม่เคลียร์เรื่องเงิน น้องผู้หญิงจะไปพบหมออีกทีวันที่ ยี่สิบสาม นี้เรื่องยังไม่จบง่ายๆนะทุกคน ตำรวจได้บอกกับผู้หญิงอีกว่า ถ้าไอ้ยักษ์นี้โดนทำร้าย เขาจะเรียกผู้หญิงที่โดนทำร้ายมาสอบ เจริญไหม ไอ้ยักษ์ก็เทรนให้ฟรี นึกว่าผู้หญิงมีใจ สุดท้ายเขาหาเพื่อนซ้อม มันเลยโมโห ไอ้ยักษ์เสร่อไปสอนเขาเอง ประเด็น แจ้งความแล้วครับ แต่เหมือนน้องผู้หญิงจะบอกว่าทำอะไรมันไม่ได้เลย เคลียร์จบ สองหมื่น นะ ที่เขาเล่ามา และยังโดนตำรวจบอกอีกว่า ถ้าผู้ชายโดนทำร้าย เขาจะตามผู้หญิงมาสอบด้วย ซึ่งก็เป็นเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรานะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger ดอท คอม ขอบคุณค่ะ